จ้าพี่น้อง ตื่นมาเมื่อเช้านี้เนาะ ตื่นแต่เช้าหน้ายังบ่ได้ล้างเด้พี่น้อง สิพามาเก็บผักหวานเด้อค่ะมื้อนี้ สิพาเบิ่งผักหวานติดดอกเนาะค่ะ เป็นสวนผักหวานนะคะพี่น้อง สิพามาเบิ่งเด้อ ดอกมันดกบ่ ผักหวานค่ะพี่น้องจ้า ว้าว เห็นบ่ค่ะ โอ้ งามขนาดพี่น้องจ้า พอดีแซ่บค่ะ ส่ำนี้ค่ะ ถ้าปล่อยให้เพิ่นยาวกว่านี้เพิ่นสิแหยะจ้ะพี่น้อง เก็บเด้อจ้ะพี่น้อง คุณยายสิพาเก็บเด้อ โอ้ย พี่น้องจ้า สะออนบ่ เก็บเอาดอกเพิ่นก่อนเนาะ จั่งไปเก็บยอดนะจ๊ะพี่น้องจ้า สะออนนำบ่จ้าพี่น้องจ้า หลายอยู่เด้อ ต้นนี้ก็มีค่ะ เพิ่นน่ะ นี่คุณยายจะพาเก็บแล้วนะคะ เก็บผักหวานกันจ้า เก็บดอกมันเด้อพี่น้อง ดอกส่ำนี้พอดีแซ่บค่ะ ดอกเพิ่นยังอ่อนอยู่พี่น้อง ถ้าปล่อยให้เพิ่นจ่งไว้ให้เพิ่นยาวกว่านี้จักหน่อย มันสิแหยะเด้อจ้าพี่น้องจ้า อันนี้กำลังหวานกำลังหอมเลยค่ะพี่น้อง ผักหวานเก็บตอนฝนยังบ่ตกค่ะ เพิ่นสิหอมสิแซ่บจ้าพี่น้อง ฝนยังบ่ตกรินจ้าพี่น้อง ฝนยังบ่ตกใส่เนาะ เพิ่นสิแซ่บสิหอมกว่าปกติเนาะพี่น้อง สะออนบ่ค่ะ สิพาเบิ่งต้นนี้เด้อ ต้นนี้ สิพาเบิ่งยอดเพิ่น ว้าว เห็นบ่ <laughs> เก็บยอดก่อนจักหน่อยจ้ะ
มีแต่ดอกอัน
ว้าว เก็บยอดผักหวานจ้าพี่น้อง นี่ อย่าเพิ่งลายตาเด้อ คุณยายสิหันให้เบิ่งเด้อ ว้าว เก็บ ว้าว ว้าว เก็บหม่องนี้ดกคักพี่น้อง โอ้ย สะออนเด้เนาะ กกคุณยายยังบ่ใหญ่ปานนี้พี่น้อง ถ้าจักหน่อยปีสองปีกกคุณยายใหญ่ก็สิได้เก็บคักอยู่ดอก โอ้ย เช้าๆ เด้อ วันนี้ตื่นขึ้นมาแต่เช้าไปเก็บผักหวานจ้ะ สิพาเลาะชมเบิ่งสวนผักหวาน ต้นผักหวาน ต้นนี้ก็ติดยอด ยอดเพิ่นออกหลายหลายพี่น้อง ว้าว <laughs> พุ้นน่ะ ผักหวานป่าจากธรรมชาติเลยค่ะพี่น้องจ้ะ อันนี้เป็นสวนแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ปลูกเด้อจ้ะ แต่เก่าแต่ก่อนมันจะเป็น
เป็นสวน
เป็นผักหวานจากธรรมชาติเนาะค่ะ เพิ่นมาเฮ็ดสวนยางไว้ เพิ่นก็สงวนต้นผักหวานนี้ไว้นะคะ เก็บผักหวานแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้เพื่อนๆ